สวัสดีครับ ผมเพียวนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกม miniworld อีกแล้วนะครับ มาเริ่มเลยนะครับ ไม่รอ ไม่รอครับ ไม่รอครับ มาเล่น parkour เหมือนเดิมนะครับ เราเก่ง parkour นะครับ แบบไล่ระดับสีนะครับ นี่เลยนะ เลยมาเลยครับ ไล่ระดับสีครับ อ๋อสีฟ้าเนาะสีโปรดผม <laughs> เอาแต่สีโปรดผมไม่รู้ทำไมนะครับ โอ้บ้า แบบนี้เล่นง่ายนะ ผมชอบ เนี่ยแบบไล่ระดับสี ตรงไหนสวยๆมาลองถ่ายรูปนะ ผมก็แชะเลยนะครับ โอ้ขนาดนี้เนี่ยผมตกอ่ะ ลืมกินไก่ ไก่ย่างมันเผา หรือไก่ย่างจิ้มแจ่ว โอ้ตกได้ไงเนี่ยมันง่ายๆโอ้ตกได้ไงครับ ตกได้ไงครับถามก่อน มันง่ายมาก ผมตกได้ไงครับง่ายๆสงสัยผมประมาท โอ้อันนี้โคตรง่าย ผมไม่มีทางตกครับแบบนี้ นะครับ ผมว่าไปถ่ายรูปข้างบนนะ แบบนี้ง่ายมากครับท่านผู้ชม ถ้าใครอยากดูรีวิวช่องอื่นก็มีนะครับเป็นช่องที่เขาทำมา ก็นานแล้วนะครับเขารีวิว miniworld แบบเยอะมากเลยนะครับ ทุกคนลองไปดูได้นะ ช่องแท็กเกอร์1836นะครับ เขาทำ miniworld มันนานมากลองไป search ใน Google ดิมีนะ จริงมีนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ไม่มีมีนะครับ ผมแค่กด warp ผมก็ได้แล้ว ผมไม่ชอบมันเรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก ต้องปีนใหม่ทำไม นะครับแค่นี้ ลองกินไก่นะครับ ไก่แสนอร่อย ขอขนาดกินไก่ยังตุย วับ เรามาลองถ่ายรูปกันว่าจะตรงไหน ที่เขาทำแบบ เพราะว่าไล่ระดับสีมันก็ต้องมีสีเยอะๆอันนี้มาถ่ายรูป ถ่ายรูปกันนะ เพราะว่าไล่ระดับสีมันก็ต้อง ตะกี้ผม ตรงนี้สวยอ่ะมาลองถ่ายรูปกันนะครับ นะครับตรงนี้สวย ถ่ายเสร็จแล้วนะครับเราปรับมุมมองกลับ คืนเหมือนเดิมนะแล้วก็ ได้เลยเหมือนเดิม คือตรงนี้สวยจริงครับสมกับที่เขาบอกว่าไล่ระดับสี อ่ะ สวยจะตกอ่ะ <laughs> สวยจะตก ไอ้เบเกอร์มันมีนะ คือเราต้องกินไก่พอเรากินไก่แล้วมันจะวิ่งไวครับ กดวิ่งไปเรื่อยๆเลย วับ เอาแล้ว <laughs> เราตกลงมา โอ้มันมีอันนี้ด้วย ตรงนี้ก็สวยอยู่นะแต่ผมถ่ายไปแล้วครับ หรือว่าจะถ่ายอีกดี อ้าว ตกเฉยท่านผู้ชม อ่ะ อยู่ดีๆก็ตก ลองกินไก่แล้ววิ่งไปเลยมา ได้นะครับกินไก่แล้ววิ่ง <laughs> มันก็จะขึ้นวนไปเรื่อยๆนะครับ ต้องขอถ่ายรูปดีกว่า มีข้างบนตรงนั้นสวย ข้างบนอีกจุดหนึ่งนั้นนะครับก็สวยเลย แม่คนนี้มันกินอันนั้น คือมันโกงนะครับมันที่กินอ่ะ ไอ้นะครับกินแล้วมันจะลอยนะครับ ผมจะไม่โกง ผมลองกินก็ได้ครับท่านผู้ชม ดูครับมันลอย ลอยช้ามาก ท่านผู้ชมว่ามันจะหมดเวลาแล้ว มันลอยช้ามากเลยครับ ขนมปังปิ้งไหมนี่ไง ขนมปังนี้มันจะช่วย ทำให้เรากระโดดสูงนะครับ ต้องกินคู่กับไก่ย่างจิ้มแจ่วเอ้ยไม่ใช่ ไก่ย่างไข่นะครับ นะครับผมกระโดดสูงกันเลย กระโดดสูงแล้วก็ตกเหมือนเดิม วาร์ปแล้วก็แล้ว อ่ะ พวกมันเล่นยากนะครับผม เพราะว่าอีกนานนะครับกว่าจะขึ้นงั้นผมปรับไปตอนที่ขึ้นได้แล้วนะครับ อ๋อผมขึ้นได้แล้วนะครับมาทีนี้เรามาต่อตรงร้านนี้ ถ้ามันมีตรงไหนสวยๆมันก็จะถ่ายรูปอีกอ่ะ <laughs> ผม วับ โอเคก็ได้ โอ้มันอะไรกันครับเนี่ย นี่มันสวรรค์ มิชชั่นสมารีแปลว่าไงไม่รู้ครับผมพูดมั่ว <laughs> มาถ่ายตรงนี้ดีกว่า ถ่ายตรงนี้นะก็กดถ่ายรูป นะตรงนี้สวยดีครับ ถ่ายรูป มาถ่ายเสร็จแล้วก็ ต้องปรับมุมมองเหมือนเดิมนะครับ อ้าว <laughs> รอบนี้เราต้องกินไก่ ไก่ย่าง ไก่หอมๆครับ ไก่ย่างนมสด ในโลตัสนี่ครับ <laughs> เราเล่นเราเล่น อันนี้ง่ายมากเลยครับ ต้องติดตาม ผมขออนุญาตจริงๆนะครับ เนี่ย ผมจะกดซื้อของอย่างนี้นะครับ ผมเรียกอันนี้นะครับซื้อไต ซื้อ โอ้โหเติมซื้อแป๊บเราซื้อได้แล้ว นะครับซื้อได้แล้วนะครับตอนนี้ ไปไปเลย อ๋อไม่ถึง <laughs> ดี ต้องโกงนะครับ ผมจะถือไปเรื่อยๆครับ ผมว่ามันเกะกะครับมันใหญ่ คือผมไม่ได้กดเสียตังค์นะ ผมไปกดดูโฆษณา แล้วมันก็จะขึ้นให้แล้วก็กดคำตรงโกดังนะครับ มันก็จะขึ้นให้แล้วก็กด นั้นแล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อเลย ผ่านมาตอนนี้8 นาที 20 กว่าวิแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็30 วิแล้ว โอ้โหมันอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหอันนี้มันอะไรกันครับเนี่ย นี่มันนรกชัดๆนะครับอ่ะ ผมคงต้องเหมือนเดิม ใช้เจ้านี้ ที่มันยากมากอะครับ ขนาดผมโกง ผมมากดว่ามันเดิมดีกว่า ผมขอตัดไปตอนขึ้นได้เลยนะครับ มันยากมาก นะครับ ตอนนี้ก็เกือบขึ้นได้แล้วนะครับ ไป ยากมากๆ ที่ผมกลับมาที่เดิมหรือเปล่าครับ อ๋อไม่ที่ใหม่ ตกเฉย มา ต่อครับ โหนี่มัน9 นาทีแล้วนะครับเนี่ย โคตรนานครับแมปนี้ เดี๋ยวว่าไปตอนนี้ขึ้นไปแล้วนะครับหรือว่าจะดู ดูก็ได้เพราะว่าผม ตั้งใจวันนี้ก็ขึ้นได้ โอ้ผมลืมกดอันเนี้ย นะครับผมขอกดอันนี้ครับ กดกิน โอ้โหแป๊บเดียว10 นาทีกว่าๆแล้วครับ10 นาทีกว่าๆแล้วครับเนี่ย มันจะ11 นาทีแล้ว ผมว่าคลิปนี้20 นาทีกว่าๆมั้งครับ คลิปนี้20 นาทีกว่าๆถึงไหมครับ ลองไปดูให้หน่อย ลองไปดูให้ผมหน่อยนะครับน่าจะได้นะ นี่กดเซฟ ไป วับ ถ้าอยากให้ผมเล่น Free Fire ต่อก็ คอมเมนต์มาได้นะ เพราะว่าผมขี้เกียจเติมนะครับ Free Fire วับ โหตรงนี้ยากเหมือนกันนะครับเนี่ยท่านผู้ชมมันเป็นบล็อกอันเนี้ย โอ้ยโอ้ยเกือบ ได้อยู่แล้ว กินไก่แป๊บครับ ต้องกินไก่ย่าง เราเล่นครับไก่หอมๆ มันไม่หอมได้ไงครับดอกกุหลาบเต็ม วาร์ปเลยนะครับ ถ้ามันยากก็วาร์ปเลยครับท่านผู้ชม เนี่ยวันนี้ โอ้ผมไม่น่าวาร์ปเลย ครับ แล้วผมจะทำมันนั้นเพื่ออะไรครับ นี่ ก็ได้แล้ว โอ้โห นี่ระดับไหนเขาเล่นกันครับ คนสร้างแมป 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 ยากเกิน ท่านผู้ชม ลองดูนะมันจะถึงไหม ถึง แต่ไม่ได้ วับกลับก่อน คือแบบนี้ผมเล่นแบบ ยากมากเลย ครับนะครับเนี่ย ยากมากเลยนะท่านผู้ชมเพราะนี้นะจะวับไปตอนที่ถึง นะครับถึงแล้วนะครับนี่ ต้องใช้ที่ดีดนะครับถึงจะถึง ผมลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ที่ดีดดึงลงมาข้างบน ครับ สำหรับใครที่ อยากซื้อแล้วกดเข้าไปที่ร้านค้าตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้แล้วกดดูโฆษณาเลยว่าถ้าใครมีอันนี้ก็กดซื้อได้ พอเราซื้อเสร็จมันจะเข้ามาที่โกดังแล้วก็กดยืนยันนะครับ ถ้ากดรับแล้วก็กดไปที่ของแล้วก็กดคำว่ายืนยัน แล้วเราก็มันก็จะโผล่มาในอันนี้เราเลย นะครับ ครับ ต้องมา คุณอย่าฝืนคุณผมนะครับเวลาขึ้นไม่ได้อะโอ้โหวาร์ปกลับอย่างเดียว มันก็แค่โดดง่ายๆแต่ตกเยอะจังเลย นะ เวลาเล่นแบบเงียบๆอะครับ จะขึ้นแบบเอ้า เงียบว่ะ ตะกี้มันเกิดอะไรขึ้น ตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชม ตะกี้มันเกิดอะไรขึ้น ท่านผู้ชมดูทันไหมตะกี้มันเกิดอะไรขึ้น ดูดีๆผม ตกมาตุย เดี๋ยวตกลงข้างล่างเหมือนเดิมแหละ ผมขึ้นมาเยอะมากเลย ตัวไม่ทัน วับ วับ เดี๋ยวขอกด ลองเอาออกตัวนี่ได้ละ วับ โอ้นี่มันไม่ถึงเท่าไหร่เนี่ยครับมัน15 นาทีแล้วนะเนี่ย โห ผมเล่นมาประมาณ15 นาทีแล้วครับ ทุกคนลองดูใต้นี้สิครับ15 นาที
พอแล้ว
โคตรเยอะเลย โหแบบนี้ เล่นโคตรยาก เดี๋ยวตัดไปตอนที่ขึ้นเลยนะ ตรงนี้มันติดอะผมตัดไม่ได้ ก็ไม่ต้องตัดแล้วนะผมถึงแล้ว อ้าวตัดเหมือนเดิมครับ คุณผู้ชมถึงแล้วนะครับ ผมใช้เป้ลอยได้นะจากการ เนี่ย มันจะทำให้เราบิน เนี่ยเดี๋ยวผมเอาเป้ออก ก่อน เพราะอันนี้มันง่าย ถ้าอันไหนยากถึงจะใช้นะ โอ้ วับ วับตุย ผมกดวัดแล้วครับตุยเลย ก็ง่ายอยู่นะ ถ้าเล่นดีๆอะ มีคนเล่นกี่คนเนี่ย ผมขอเช็ค โอ้มีผมคนเดียวที่เล่น อ้าว คือผมยอมไม่ได้นะ ผมเกิดขึ้นได้แล้วมันตกอ่ะ อ้าวชุดผมเป็นแบบนี้เหรอ ฉันได้ชุดดีกว่านี้นะ อ๋อลืมไปเปลี่ยนชุดแล้วลืมใส่ อ้าวลืมถอดเป้ ถอดเป้แป๊บนึง <laughs> ลืมถอดขอโทษ เล่นโหมดง่ายโดยที่ ใส่เป้จรวด ที่มันโกงมากเลยนะ ไปต่อเลยครับ นี่โคตรเฟี้ยวโอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย17 นาทีแล้วนะครับเนี่ยลองดูสิโอ้18 นาทีละ ข้างบนผมใกล้จะได้แล้ว เกิดอะไรขึ้น ไม่ กลับมาที่เดิม ไอ้ตรงกลางที่เขาเอาแผ่นวางมามันคืออะไรครับ เกือบถึงแล้วครับ คลิปนี้น่าจะแบบเกือบถึง20นาทีหรือว่าถึง เกินไหมครับ20นาทีที่ผมบอก ชึบชึบ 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 จนหน้าปกคลิปเนี้ย ทุกคนน่าจะเห็นนะครับเป็นที่ผมถ่ายรูปอะ แชร์ ที่ผมถ่ายรูปแชร์ให้ท่านผู้ชมดู จริง อ่ะ ทำไมมันยากอย่างนี้ ไม่ โอ้มีเพื่อนอยู่ครับสีม่วง สีม่วงเพิ่งเริ่มใหม่ แล้วผมจะกลับทำไม ขอใส่เป้นะครับ คือมันยากอะ ถ้าใครเซียนแล้วมันบอกว่ามันง่ายก็ ไม่ว่านะเพราะเขาเซียนแล้วอะ ผมยังไม่ถึงระดับเซียนแบบโคตรๆ แต่พี่แท็กเขาเซียนมากเลยนะ เอาไปเกิดก่อน แล้วก็ถอดเป้ เป้ผมใกล้จะพังแล้วเนี่ย ผมว่าต้องใส่เป้ขึ้นแล้วนะครับ มันยากอะ เพื่อนผมมันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่ผม เล่นดีผมไม่เล่นดีๆมากกว่า <laughs> เอาถอดไม่ติดอีกเป้เอ้ยแต่นะครับ อ้าว <laughs> เอาอีกแล้วท่านผู้ชม เอาอีกแล้วตกอีกแล้ว เอาแล้วไม่ใช่ครับตกอีกแล้ววะเนี่ย ถ้าจะตกก็ตก ก็ไม่ตกดีๆให้สักทีนะครับเนี่ย เอื้อ ตกหลายรอบจัง ตกหลายรอบก็ไม่ชอบ เนี่ยไอ้ขั้นเนี้ย ขออนุญาต
จบยัง
นี่ก็ได้แล้วนะ อะไรนะ มันติดอะไรข้างบนน่ะ สงสัยเป้จะพัง เป้ก็ไม่ได้จะพังนะ นี่ได้แล้ว
20เยอะไปพอแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย จบคลิป